โอ้วันนี้ มาดูเครื่องอันนี้ให้สมคิดหน่อย ตัดเลเซอร์ครับ
ปักอ่ะ ปักไปไหนอ่ะ
<laughs> โอ้ อันนี้โคกซื้อมาตัวเป็นแสนแล้วเนี่ยอันนี้ซื้อมาเท่าไหร่นะ
เออ 50,000
50,000
นะ เครียดเลยเครียดเลย
เก่งครับป่ะ เก่งครับป่ะ
เดี๋ยว
<laughs> โอ้ภาษาญี่ปุ่นทั้งนั้นเลยเนี่ย
เอาสายมันไปไหนวะเนี่ย
แต่ว่า
ขับเองเลยเชิญขับถอยลงไปเลย
พอๆกันนะ
เริ่มหมดไม่ทัน
เครื่องตัว ที่ผมใช้อยู่นะครับน่าจะพอๆกัน แต่ว่ามันเป็นคนละยี่ห้อครับ ภาษาจีน แต่ว่าพวกปุ่มอะไรเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะเนี่ย เหมือนกันหมดเลยเพียงแต่ว่าเป็น พวกภาษาจีนนะครับ แต่คอยดูผมจะตั้งค่าเป็นหรือเปล่า แหมคนเต็มอู่เลยว่ะ โอ้ ลูกค้าเต็มครับคุณสมคิดดิแหมลุงมาก ลุงเหลือเกิน ลุงลิง <laughs> โอ้เราจะไปเอาวางไว้กันนี่เหรอแล้วมันจะตัดได้เหรอ
นี่ ปัดไปก่อน
โอ้โหดูด้วยที่แบบ
ตอนแรกจะไปทำ
อย่างกันในสลัมอ่ะ
ชั้นบนไง
มาทำสองชั้นวะ
เออโอ้ภาษาจีนด้วย
โอ้ดีแล้วเราอ่านออก
เออ เอาอย่าไปนั่งก็ฮะ
ไม่หักนี่ก็นั่งอยู่
<laughs> ของแกมีโต๊ะด้วยไม่มีอะไรรองนะ โหลดดูโอ้โห
โอ้นานเกินเสียเงิน ทิ้งแล้วมั้งเนี่ยสมคิด จะตัดได้ไหมเนี่ย เห็น
แต่ละร้อย
ทีจะไม่ได้
โอ้ไปกินบ้าบอแล้วผมได้15 บาท
แผ่นชิม
เออเขาจะขาย20 บาท
ไม่ได้วะสมคิด มันเป็นภาษาจีนท่านผู้ชม
อืม
อัปเกรด เป็นภาษาพวกญี่ปุ่นภาษาอะไรคือมันแบบเราอัปเกรดเข้าไปแล้วมันแบบ
นี่ร้านใครอ่ะ เอาบ้าของแท้
ล้มเหลวหมดอะ ตาย